สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ bluebell boo คลิปนี้นะคะเบลก็มากับขนมแมวเลีย
เอาไม่ให้กินเนี่ย
เอามาให้ซุกซนคุณเห็นแล้วก็ซียูกิน
นี่รสอะไร
ฮะซื้อคือเพราะว่ามันหนึ่งฟรีหนึ่งก็เลยซื้อมา
ก็คือหนึ่งหนึ่งแพ็คฟรีหนึ่งซอง
รส ใช่ก็คือปกติมีสี่อันแล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งอันเป็นห้าอันอันนี้เป็นรสไก่และตับ
อืมก็น่าจะดีมั้ง
ลองดูลองดู เห็นต้องมีโอ เห็น คุณเห็นครับ คุณเห็นดูดิ เอาเลยนะ
มีอะไรให้กิน
เอาเลยไหม
อ่าเอาเลยเอาเลย
เอาเลยไหม ลองกินดิ อุ้ย เป็นไงเป็นไง
อร่อยไหม
อุ้ย
ไม่กิน
กินไม่เป็นเพราะว่า
ไม่กิน
กิน
อุ้ยอุ้ย
แล้วสุจะไปตบเขาทำไม
งั้นตุ๊กต้องไปอยู่ในกรงก่อนนะถ้าซุกเป็นแบบเนี้ยหืม ฮะ ซุกซอน ฟังอยู่หรือเปล่าต้องให้คนอื่นเขาก่อน
ชุบก่อนก็ได้มาชุบก่อนชุบก่อน เฮ้ยไม่ไม่ดีเนาะ
ไม่ดีไม่ดีไม่น่ารักแมวขี้ขโมยไม่เอา
ไม่น่ารัก โอ๊ตเขาเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ คือโอ๊ตเขาจะไม่ชอบให้สัตว์แย่งอาหารจากมือจากปากนะคะทุกส่วนก็โดนเก็บก่อนนะคะ ทำโทษเร็ว อยู่กินเปล่า
กินข้าวกันก่อนเร็ว เหมือนยูเขาจะกินเป็นนะ
อร่อยไหม อ่า
อ่ามาแล้วมาแล้ว
อร่อยมา มันตรงนี้ลงมาตรงนี้กินดีๆอ่ะโอเคป้อนข้างบนนี่แหละ ยูไม่กินแล้วเหรอ ยูครับ ไม่กินเหรอแก โอ้ทำไมอ่ะ ตอน ไม่เสีย โอ้โห ซุก
พอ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 
ซุก
พอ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  พอแล้วพอแล้ว
ซุกเขาให้เลีย
สภาพ เละตึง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 
ไม่มีใครอยากกินของที่เขาซื้อมาเลยสักคน
เอาไปให้ตะกางกินไหม
เขาอยากให้คุณเห็นซียูกิน
เขาไม่กิน
ไม่อร่อยหรอ
ขนมแมวเลียรสกล้วย
น้องกินไหม
เออ <laughs> ไม่ไม่เคยคิดจะลองเลยแก พังแล้วพัง
ทูเขาให้เลียโอ้ยอีกตัวก็ชอบมากอีกตัวก็ไม่ชอบ ทุก
ดู
ทุกเลียสิ ทุก
ก็ดูความตะกะตะกามของลูกแก
ทุก ทุกมาทุก ทุกยุอ่ะลองกินดูเอ้ย ไม่เอาทุกโอ้โห
ดูดิเละหมดแล้วต่อต้องมาอาบให้อีก
ยูยูมา ดูกินกันแล้ว
เฮ้ยกินอยู่กินอยู่ อ๋อเมื่อกี้เขาบอกว่า
เอ้ยฟิวกินเป็นนี่ไง
อืมกินแล้วแก
บีบให้น้องหน่อยบีบให้น้องหน่อยแกเลียเลยเลีย ขนมแมวเลียหนูต้องอ้า
ว้ายไม่เอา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 ไม่ดึงไม่ดึง
อะไรอะอะไรบี้บี้ลงไปบี้ขึ้นไปแบบลูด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 นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
กำลังกำลังลุกขึ้นกำลังลุกขึ้น
โอ้ ยซิว
โอ้โหกินเป็นแมวซุกซนอีก
โซนใจเย็นๆลูกเขาให้เลียโอเค สู้เขาให้เลีย
ให้เลียให้เลียให้เลีย
โหแต่ว่ามีโอจะบอกว่าแมวชอบมากเลยนะชอบแบบขั้นสุดเลยอ่ะ
เออซียูยังกินเป็นกว่าซุกอีกอะดูดิ
ใช่เขา
ซุกแบบซุกกัดอย่างเดียวซุกไม่กิน
เขาให้เลียซุกพอก่อนพอก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอเลยพอเลยหยุด หยุดพอเลย มากัดพี่โอ๊ตทำไม
พอแล้วพอแล้วเลิกเลิกแยกแยกไปอาบน้ำอาบน้ำดีกว่าปะ
พอเลยพอเลยแยกแยกอาบน้ำดีกว่าไม่ต้องกินแล้ว
ไม่ต้องกินอย่างนี้ไม่ต้องกิน
ดื้อดื้อ ไม่เลยไม่โอเคเลยแบบนี้ ไม่ได้ให้กัด เข้าใจไหม ไม่เอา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 ไม่ยุ่งกับของเขา ถึงแล้ว นี่ดูยังพูดดีกว่า
พี่โอเขาโกรธแล้วนะลูก ทำไมต้องตะกะขนาดนั้นค่อยๆกินก็ได้พี่เบลให้อยู่แล้วนี่
กัดด้วยไม่เคยกัดเลยกัด
กัดพี่โอ๊ตเหรอเจ็บไหม
ใช่
กัดพี่โอ๊ต
กัดเข้าเล็บเลย
เหรอเลือดมีเลือดไหม
มีเนี่ย
โอ้
ไก่กัดเข้าเลย
โห
กัดแรงมากอะบ้าแค่ไหนคิวดิไม่เคยกัดเขาเลย
อ๋อใช่ใช่โอ้ใช่ว่ะแกอัน
ดู
ซุกซ
บ้า
น
กินแล้วบ้า
ชุบน้ำอย่างนี้
จบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องเช็ดเลยเห็นไหม
อาบน้ำไม่ต้องมาร้องเลย ทำตัวเองเองแล้วบ้าเอง จริงต้องเอาหนูไปอาบน้ำด้วยแหละ
แต่วันนี้มันดึกแล้วไง
อืมเดี๋ยวมันไม่แห้งไงไม่มีไม่ได้มีใดอ่ะ
อืมเดี๋ยวไม่บาย
ไม่เอา ให้ฟังกันหน่อย ถ้าแกไม่ฟังเลยนะ พูดดีๆนะ เตือนดีๆนะ นี่ตรงคอตรงคอนี่ ไม่ฟังใช่ไหม จะไม่ฟังใช่ไหม หืมหนูเนี่ยดู หยุด หยุดเลยนี่ดู ดู ไม่ออกอ่ะสงสัยต้องอาบน้ำพรุ่งนี้
พี่เข้าใจ น้องเหม็นด้วยเนี่ยเห็นไหมโอ้ยเจ็บเจ็บใจเย็น
โต๊ะซอน
รบกวนค่ะไม่เอาโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเข้าใจพี่เข้าใจ พี่เข้าใจนะพี่เข้าใจโอเคไหมพี่เข้าใจ เนาะ นะคะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆโอเคพี่รู้พี่รู้ น้องควบคุมไม่ได้ถูกไหมโอเคน้องไปก่อนเนาะ ทำไมทุกตัวต้องมากินแต่น้ำอันเนี้ยนี่มันน้ำพี่เบลนะเนี่ยเขาชินอ่ะเขาก็กินแต่น้ำเนี้ยน้ำของเราอ่ะอันนี้ไม่นี่เป็นน้ำเย็น
อืมเขาเทมาให้แล้วอ่ะ
ดีเหนื่อยเลย
จริงไม่ดีต่อเขาเท่าไหร่อ่ะ จริงน้ำเย็นไม่ดีต่อใครทั้งนั้นนะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถือว่าแมวชื่นชอบมากๆจริงๆนะคะมีแมวก็ควรจะมีมีโอ ถูกต้องแล้ว สำหรับคลิปนี้สัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นแค่ส่วนเติมเต็มเล็กๆของชีวิตเรานะคะแต่ว่าเราเนี่ยคือทั้งหมดของชีวิตของเขาเลยดังนั้นก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆนะคะยังไม่เลิก
ยังไม่เลิก
อย่าทอดทิ้งเขาไปไหนเนาะแม้ว่าเขาจะว่ามากก็ตามนะคะเบลขอพูดไปก่อนเนาะคลิปนี้คือที่เห็นโอ๊ตโหดเนี่ยเพราะว่าคือเบลไม่ดุไงดังนั้นก็ต้องมีสายโหดอย่างโอ๊ตนะคะคอยปามๆเขาบ้างให้เขากลัวนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย รักเนาะ ได้ละสงบละ
สงบยัง
สงบละไปกินน้ำมาจะเย็นลงแล้วใช่ไหม
ให้รู้เรื่อง
อืม
ให้รู้เรื่อง